เห็นครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
แอบิเกล
MAYA TV Awards 2025 ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึงวันที่ 30 กันยายน 2568
ทุกคนมาดูกันครับว่าเป็นใครนะไป น่ารักมากไม่ใช่ใครที่ไหน แม่ชมพู่อารยาและน้องอาบิเกล โอ้โห สวัสดีครับแม่ชมใช่ครับคุณแม่
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
โอ้โห น่ารักมาก ตื่นเต้นสุดๆไปเลยใช่ไหม
ตื่นเต้นมากก็ผิดคิวนิดนึง
<laughs> น่ารักมากอาบิเกลครับ ทักทายทุกคนหน่อยดีไหม
สวัสดีค่ะ
หันไปด้านหน้าหน่อยเร็วให้ทุกคนได้เห็นครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
แอบิเกล
กี่ขวบแล้วคะ
3 ขวบ
อ้าว <laughs> เป็นไงบ้างคุณแม่อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้มาตรงกลางนี้จะได้เห็นรูปกันทุกคนเลยนะฮะ Yes Molly is here with Abigail. Wow, best friends, right? Bestie เลยโอ้
นะคะที่คนไทยเนี่ยมีร้าน Pop Mart ที่ว่าถือว่าเป็นแลนด์มาร์คขนาดนี้เพราะว่า คือชมว่าแบบจุดยุทธศาสตร์มันคือแบบมันเลิศอ่ะมันเป็นแบบ
ใช่
prime location จริงๆเนาะแล้วก็
ใช่
อย่างครอบครัวเราอย่างเงี้ยค่ะปกติเวลาเราเดินทางอ่ะถึงแม้ว่าเมืองไทยจะมี Pop Mart แต่เราก็จะชอบไปแบบว่าไป
อ่าฮะ
visit
อ่าฮะ
ร้านที่อื่นอะไรเงี้ยอันนี้จริงๆชมว่ามันก็ต่อไปมันก็จะเป็น
ครับ
destination ของชาวป๊อปที่แบบว่าเวลาที่แบบมาเมืองไทยก็ต้องมาเช็คอินตรงนี้ต้องมาถ่ายรูปกับน้องมอลลี่ตรงนี้เพราะว่าด้านหลังมันแบบคือน้องนอกจากจะใส่ชุดไทยจักรีขี่ช้างแล้วด้านหลังยังเป็นวิวแบบแม่น้ำที่สวยงามคือ
อืม จริง
มันต้อง
เออ
mandatory shot
mandatory จุดเช็คอินระดับโลกไปแล้วว่า
ใช่ ใช่
เออเนอะอย่างที่แม่ชมบอกเลยนะคือแบบที่ร้านอื่นๆเหมือนกันที่อื่น
ต้อง
นี่ชาวต่างชาติมาก็ต้องแวะมาที่นี่ใช่ไหมน้องเกลครับน้องเกล
ใช่ไหมคะเกล
มีความสุขไหมคะ นี่เออน้องเกลชอบ character ตัวไหนครับ
น้องชอบตัวอะไรบ้างใน Pop Mart มอลลี่ไหม
ลี อาลี
เนี่ยมอลลี่โอ้มอลลี่ดีใจเลยเนี่ย บอกรักมอลลี่ยัง
<laughs> น่ารักสุดๆเลยนี่ชอบมอลลี่แล้วคุณแม่ล่ะ ตัวที่แบบพาเข้าวงการเลยอะ
โอ้โหก็ต้องลาบูบูอยู่แล้วป่ะใช
ลาบูบูเนอะใช่ไหมโอ้เห็นอยู่นี่คือตัวแม่ตัวมัมเลยใช่ไหมฮะ
่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็แต่ว่าก็หลังจากนั้นพอได้เข้ามาในอาณาจักร
เนอะเนอะ
Pop Mart ก็โดนตัวอื่นตกไปอีก
โดนตัวอื่นตกไปอีก เดี๋ยวให้มอลลี่ได้หันหน้ารับกล้องด้วยหน่อยสักนิดหนึ่งนะฮะ Molly, can you turn this side, please? Yes, this way. Yeah, yes, front right here. Yes, beautiful. And hold Gail right here. Yes. โอเคแล้วก็อยู่กับแม่ชมตรงนี้ ใช่ไหมลาบูบูและอะไรอีกครับ ชอบ character ไหนอีก
มอลลี่ก็ชอบค่ะ แล้วก็แน่นอน Cry Baby
Cry Baby
ใช่ เพราะว่าเราก็ต้องสนับสนุนศิลปินไทยด้วยกันค่ะก็แล้วก็ชื่นใจด้วยที่เห็นแบบ
ใช่
เป็นเขาเรียกว่าเป็นงานศิลปะของคนไทยที่แบบว่ามีแฟนๆแบบว่าทั่วโลก
แล้วก็มี Landmark Limited ด้วยนี่เออเนอะอ่ะห้ามพลาดเลย
ใช่ ใช่ ขี่ตุ๊กตุ๊กขี่ตุ๊กตุ๊ก
ใช่แล้วขี่ตุ๊กๆนะฮะ ห้ามพลาดเลยคุณแม่ เชิญชวนทุกคนให้ได้มากันหน่อยครับ เป็นแบบ mandatory เลยเช็คอินกัน
ค่ะ ค่ะก็เนี่ยแหละค่ะอย่างที่บอกค่ะก็แฟนแฟนแฟน Pop Mart ทุกคนนะคะก็อยากให้มาแล้วก็จะบอกว่าเมื่อกี้มีโอกาสเข้าไปเนื่องจากว่าร้านเพิ่งเปิด
อือฮะ
คือกล่องจุ่มอ่ะคือมันเต็มทุกช่อง
กล่องจุ่มเต็มทุกช่อง
คือมันเต็มทุกช่องแบบมันยังไม่มีโบเลยอ่ะคือมันแบบ
โอ้ ของฉ่ำ
มันฉ่ำมาก
<laughs> อุ้ยคันไม้คันมือ
ใช่ มันฉ่ำมาก แล้วก็จะบอกว่า หลายๆ item ที่เราเห็นว่ามันโซเอาในหลาย ๆ ที่ อย่างเช่น ตัวพวงกุญแจหลาย ๆ อันมีนะ
อ่า
ข้างในมี
เฮ้ย
เออข้างในมีใช่กล้องเลยนะ
แม่ป้ายยาแล้วนะครับ
เปิดแล้วด่วนรีบจัดใช่
ด่วน ด่วนเออ
ค่ะ
ให้น้องเกลเชิญชวนหน่อยได้ไหม มา Pop Mart กันนะคะ
น้องเกลขา เชิญทุกคนมาที่ไหน
บับมา
นี่
อาคาสยาม
เอ้ย Pop Mart ไอคอนสยามน่ารักมากๆครับวันนี้กับ
ใช่
Special Guest ของเรานะทุกคน ส่งเสียงดังๆครับ แม่ชมน้องเกลและน้องมอลลี่ เย้ เดี๋ยวคนนี้ได้ถ่ายภาพร่วมกันนะฮะเชิญอยู่ต่อบนเวทีเลยนะครับ
ได้เลย
และร่วมกันถ่ายภาพในลำดับถัดไปนะครับ มาฮะ up next for some brand Wong เดี๋ยวต้องขออนุญาตปิดไลฟ์กันก่อนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมผ่านทางไลฟ์และเดี๋ยวแชร์ไลฟ์กันเยอะๆเลยนะฮะขออนุญาตปิดไลฟ์ตอนนี้กันก่อน ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ สำหรับการถ่ายภาพในช็อตถัดไปนะครับ ต้องขอเรียนเชิญครับ Founder and Chief Executive Officer Pop Mart International Group Limited Mr. Grant Wong, please join us. Yes เชิญครับ有请 Mr. Justin Moon, Chief Operating Officer, Pop Mart International Group Limited.
ขอเชิญคุณแปมครับ คุณแปมเรียนเชิญด้านบนเวทีด้วยนะครับ คุณชฎาทิพย์ชูตระกูลครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่ม บริษัทสยามพิวัตรจำกัดครับ Mr. William Heinecke, please join us as well, founder and chairman of Minor International Limited. Please join us. And of course, Mr. โอ้คุณเกรซเมื่อกี้นี้ไปทั่วด้านในเลย ร้องไปด้วย เดินด้านในไปด้วยนะฮะแหมฉ่ำกันเลยทั้งสองชั้นนะฮะ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ เย้รบกวนขยับมาทางด้านหน้าเล็กน้อยนะฮะ ใช่ จะได้อยู่กันได้ครบทุกคนเลยนะฮะ เย้ สวยงามครับ เอาละฮะ ใช้เวลาสักครู่นะ เพื่อภาพที่สมบูรณ์ที่สุดเลย The camera at the front. Yes. Put on a big, big smile because it is a very good day indeed for the launching of Pop Mart Global Landmark Store here at Icon Siam. What a night, ladies and gentlemen. A night of celebration. Mr. Justin, please join us as well. ขออนุญาตท่านผู้บริหารอีกหนึ่งท่านนะฮะ Mr. Justin เชิญนะครับ Mr. Justin Moon joining us as well, Chief Operating Officer, Pop Mart International Group Limited ครับ เชิญเลยนะฮะ Alright. พร้อมนะครับ เชิญเลยครับ Yes. Face front, please. Hold your pose. เกลยิ้มมองตรงกลางเลยลูก เกลครับ มองด้านหน้าเลยครับ โอเค เย้ เย้ ยิ้มค้างไว้เลย ยิ้มค้างไว้เลย Hold your pose. Put on that big smile. Yes. ยิ้ม สวยครับ วิดีโอด้วยนะครับ วิดีโอเชิญครับ เกลโบกไม้โบกมือเลย วิดีโอครับ Molly วิดีโอ Yes. Beautiful. One more, one more. One more video. Yes, let's go. Bye bye. เกลครับ bye bye. เย้ ขอภาพนิ่งอีกหนึ่งช็อตนะฮะ ได้ครับ ขอภาพนิ่งอีกหนึ่งช็อตนะครับ เจอหนุ่มหล่อไม่ได้แล้วนะ เจอเลยครับ เกลครับ มองตรงกลางเลยลูก นี่เจอครับ เรียบร้อยครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณเหล่าศิลปินทุกท่านครับ ทุกท่านขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินด้วย Thank you so very much ขอขอบพระคุณแม่ชมครับ ขอบคุณน้องอาบิเกลครับ ขอบคุณพี่เกรซกาญจน์เกล้าครับ ขอบคุณเจฟซาเดอร์ ขอบคุณมอลลี่ Thank you very much. Thank you, Molly. ขอบคุณครับ